วันนี้เป็น introvert ไม่ใช่ ไม่ได้เป็น introvert อ้าว เพราะว่าเป็นทุกวันอยู่แล้วเราเป็นคนเงียบๆเราไม่ใช่คนพูดเยอะหรือว่าคนพูดเก่งอะไรเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ ดูรุ่น5อยู่ ก็มีใครบ้างที่เห็นคือมี นิยาใช่ไหมแล้วก็ใคร เดี๋ยวจะไปจำนะคะ ดูรุ่น5กันหรือยังจ๊ะ ไม่นอนห้องเดียวกับซินดี้นะคะ ยังนอนอยู่ค่ะ โอ้ยเก่งมากสู้ๆกันทำงานฮะ รุ่น5มีคนรู้จักไหมไม่มีฮะเอ้ยแต่เหมือนเคยเห็นใครมาออกรุ่น4อยู่นะ มี ใครบ้าง เจเน็ต จำได้แค่นี้ บ้านอ่ะนิยาก็น่ารักดี ฮะ โดนนีน่าตกหนังเอ้ยเขียนผิดค่ะพี่ นีน่า CGM ค่ะ เจอแล้วมาสลีไว้มาสลีวันที่ ปลายเดือนนี้แหละทุกคน ควรจะมาหากันไหม เราตั้งใจทำมากเลยนะ แบบรูปที่เราจะแจกก็สวยมากนะบอกให้ ไปถ่ายมาแล้วนะ ถ้าไม่มาเอาก็ เสียใจหน่อยนะ รูปอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้สิก็จะรูปที่จะแจกเนี่ยในมัสลีก็บอกแค่นั้นแหละว่ามันค่อนข้างที่จะ special นะคะทุกคน ถ้าไม่มาก็ลาแล้วแต่ ถ้าไม่มาเซเลบรูทเราก็จะ อยู่คนเดียวนะคะทุกคน ไม่ได้อยู่ห้องนู้น มีเกมให้เล่นเปล่าเล่นอยู่ไม่กี่เกมเอาแค่เนี้ย บอกแค่นี้ค่ะ โหทุกคนอยากกินไข่เจียวกุ้งจริงๆหรอ ระวังนะคะทุกคนซื้อเสร็จไปห้องน้ำต่อ เอาตรงศิลปะการกินอาหารมันก็มีศิลปะของมันนะคะแยกแต่แขนงไปเรื่อยไม่ไปถึงมารีนะไปเรื่อย